ช่างเจี๊ยบมาแล้วจ้าทุกคนวันนี้ก็เต็ม2เตียงเลยนะคะ ช่างเจี๊ยบก็ลบขอบตาแล้วก็สัก inner ให้ลูกค้าผู้หญิง1ท่านแล้วก็ช่างเดช13นะคะ ก็ได้ทำการ แก้งานสักนะคะที่แขนก็คือเพิ่มเติมสีที่ลูกค้าอยากได้เนื่องจากสักมาที่อื่นแล้วก็อยากมีสีอยากมีอะไรอย่างนี้ก็ติดต่อมาที่เราได้เลยช่างเดชคือใจดีมากๆแล้วก็ช่างเจี๊ยบนี่ก็โคตรใจดีร้านนี้นะคะช่างใจดีทั้งสองคนนะคะเอาใจใส่ดูแลลูกค้าดีมากๆนะคะลูกค้าเยอะเกือบทุกวันมีลูกค้ามาได้ตลอดแบบว่าลูกค้าถูกใจสไตล์การเป็นเรานะคะที่ดูแลลูกค้าหลังการขายได้ดีแล้วก็ทำงานอย่างมือโปรมืออาชีพนะคะเราสองคนก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งมากเลยทุกคนใครอยากได้คิวงานช่างเดชกับช่างเจี๊ยบก็สามารถเลือกคิวจองได้เลยนะคะช่างเดชก็ถนัดงานสัก skinhead นะคะแล้วก็สักตัวส่วนช่างเจี๊ยบก็งานสักบนใบหน้าทุกประเภทเลยช่างเจี๊ยบทำได้หมดเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ